สวัสดีครับ
กาโมละเทปุตตัง
วันนี้นะครับ
ธนกาโมละเทธนัง
จะมาขยายเนื้อพระนะครับ
กาเยกายะ
ให้ดูความหดเหี่ยวของผิวเนื้อพระ
เทวานัง ตังสุตวา อิติปิโส
ที่ผ่าน การล้างทองออกนะครับ
มะราชา
องค์นี้ผมได้ทำการล้างทองออกนะครับ
มรณัง
ได้มาตอนแรกก็
หังสุข
ทองนี้ปิดเต็มองค์พระเลยนะครับ โดยการใช้ยาหม่องนะครับในการล้าง แล้วผิวพระก็จะคงสภาพเหมือนเดิม เนื้อผลึกแคนไซหรือ เนื้อหาของพระยังอยู่คงสภาพเดิมนะครับ แต่ ทำให้เราได้เห็นเนื้อในขององค์พระได้ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมจะได้ขยายให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการล้างไปแล้วนะครับ จะหลงเหลือพวกเศษทองนิดหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ ตรงซอกคอองค์พระจะเห็นแผ่นทองฮะ อันนี้ผมก็หลงเหลือไว้ นิดหน่อยนะครับ เอาไว้ดูนะครับ ถ้าเป็นทองเก่าทองโบราณเนี่ย มันจะมีสนิมทองคำนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูสนิมทองคำด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ค่อยๆเลื่อนให้ดู องค์พระ นะครับ ที่ผมได้ทำการล้างทองออกนะครับ ขยับให้ดูไป เรื่อยๆนะครับ บางส่วนก็จะเห็นเศษทองอยู่นะครับ แต่ผิวเนื้อพระยังสวยงามนะครับ เนี่ยตรงส่วนนี้ก็จะเห็น เนื้อของทองคำ ที่ปิดองค์พระอยู่นะครับ เนี่ย ถ้าผิวของทองคำโบราณเนี่ยจะออกสนิมทองคำสีออก ส้มๆแดงๆเห็นไหมครับเนี่ย นี่นะครับ เดี๋ยวค่อยๆขยับให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ นี่จะเห็น แผ่นทองคำเปลวนะครับ ยังติดแน่นอยู่นะครับ ล้างออกยากนิดนึงนะครับ ก็เลยปล่อยหลงเหลือไว้เพียงแต่เปิดให้ดูเนื้อพระ ให้มันดูสวยงามขึ้นนะครับ ค่อยๆขยับให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเห็นผิวของเนื้อพระมีความหดเหี่ยว มีการยุบเป็นรูพุน นะครับ หรือรอยปีแยก มีครบนะครับในพระสมเด็จ ค่อยๆดูกันนะครับ อันนี้ก็ตรงหน้าอกขององค์พระก็จะเห็นเม็ดสีแดงเห็นไหมครับ เม็ดเล็กๆนะฮะ เม็ดแดงนะครับ ตรงหน้าอกนี่นะฮะจะเห็นเม็ดแดงอยู่ เนี่ยครับนี่นะฮะเศษผ้ากำแพงนี่นะครับ เม็ดเล็ก ค่อนข้างละเอียดนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้อีกนะฮะเดี๋ยวให้ดู ชัดๆอีกนิดนึง เนี่ยนะครับนี่นะครับ นี่คือเศษผ้ากำแพง ฝังอยู่ในเนื้อนี่นะฮะเนี่ย จะไม่มีการแพร่กระจายนะครับ เศษผ้ากำแพง นี่นะครับ นี่นะครับเศษ ผ้ากำแพง ตรงนี้อีกนะครับ มีตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ นี่นะฮะ ตรงนี้อีกนะครับ เม็ดแดง เดี๋ยวนะครับ ขยับให้ดูชัดๆนะครับ ตรงนี้นะครับเนี่ย นี่ เม็ดแดง ละเอียดมากเลยนะครับเนี่ย นี่ตรงนี้ก็มีนะครับเล็กๆนะครับ เศษผ้ากำแพง เดี๋ยวให้ดูความ นี่อันนี้ผิวของเนื้อพระจะมีความหดเหี่ยว เห็นไหมครับ นี่คือความหดเหี่ยวของเนื้อพระที่อยู่ด้านใน เห็นไหมครับนี่ด้านในนะครับ ซอกแขนก็จะลึกนะพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยซอกแขนทั้งสองข้างก็จะลึก เนี่ยลึกมากนะครับด้านในนี้ผมไม่ได้ล้างออกนะครับตามซอก ทิ้งไว้เป็นธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับนี่คือผิวด้านหลัง นี่นะครับ จะเห็นความหดเหี่ยวของผิวพระ อันนี้คือทองคำเนี่ย ฝังอยู่ในเนื้อเนี่ยสนิมทองคำจะออกสีนี้ฮะ ส้มๆแดงๆอย่างนี้นะครับ ที่ผ่านกาลเวลานานนะครับ แล้วความหดเหี่ยวของผิวพระเห็นไหมครับ นี่บ่งบอกอายุของพระนะครับผ่านเวลานานเป็นร้อยกว่าปีนะครับ นี่ฮะ เนี่ยขยับให้ดูฮะทุก time frame นะครับ เห็นไหมครับจะมีความหดเหี่ยวทุกซอกทุกมุม อันนี้ด้านหลังนะครับนี่ เนี่ยทุกส่วนนะครับ ขององค์พระนะครับ ความหดเหี่ยวตามผิวตามเนื้อขององค์พระ นะครับ นี่นะครับ นี่ เดี๋ยวตั้งไว้ให้ดูนานๆนะครับเนื้อหาของพระเก่า เห็นไหมครับ เขาเรียกว่าความหดเหี่ยวนี่แหละครับเนี่ยเนื้อพระจะ หดเหี่ยว เห็นไหมครับเนี่ยแล้วก็การยุบตัวการแยกตัว เนี่ย การยุบการแยกของเนื้อพระผ่านเวลานานนะครับ การเวลานะครับผ่านมาไม่ได้นะครับ พระใหม่เนื้อ 40-50 ปียังไงก็ไม่มีความหดเหี่ยวหรือการยุบลักษณะนี้นะครับ อันนี้ร่องรอยของความเก่า ทุก time frame ทุกซอกทุกมุมนะครับ ความหดเหี่ยวของเนื้อพระต้องมี นะครับ เดี๋ยวให้ดูการล่อยด้านข้างเห็นไหมครับเนี่ย พระสมเด็จวัดระฆัง ด้านข้างจะมีการล่อยเนี่ยเห็นไหมครับ หรือการปีแยกของเนื้อพระออกนี่แหละครับ เนี่ย ด้านข้างนะครับส่วนใหญ่นะครับนี่ เห็นไหมครับ จะมีการหลุดล่อยของด้านข้าง เกิดจากการตัดนะครับแล้วก็มวลสารหลุด แล้วผ่านเวลานานเกิดการหดตัว เนื้อพระก็จะมีการแยกนะครับเป็นหลุมเป็นบ่อ นะครับ ขยับให้ดูเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับความหดเหี่ยวมีทุกซอกทุกมุมนะครับ การดูพระสมเด็จยุบแยกย่นหดเหี่ยว นะครับนี่คือธรรมชาติการดู เนี่ยเขาเรียกความหดเหี่ยว การยุบตัวของเนื้อพระ รอยแยกต่างๆนะครับ การเวลานะครับ จะบ่งบอกอายุของพระเองนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านข้างนิดนึงนะครับ ให้ดูรอยปีแยกด้านข้างนิดนึงขออนุญาตขยับนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับรอยปี่แยกด้านข้างนะครับ ขยับกล้องนิดนึงนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือรอยปี่แยกด้านข้าง เดี๋ยวนะครับจับผ้าดีๆก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่อันนี้ด้านข้างนะครับ จะเห็นร่องรอยรอยปี่แยกต่างๆนะครับ นี่นะครับรอยปี่แยกด้านข้างนะครับ เห็นไหมครับ แล้วคราบต่างๆ จะฝังตามร่องรอยปี่แยกของเนื้อพระครับ เนี่ยฝังอยู่ในเนื้อปี่แยกเห็นไหมครับเนี่ย มีทั้งคราบ ของ ทองคำ ของลักเห็นไหมครับเนี่ย ลักจีนเห็นไหมครับจะออกสีทับทิมฝังอยู่ตามซอก ตามผิว แล้วก็ปิดทองนะครับ เห็นไหมครับองค์นี้ก็ปิดทอง ลงรักปิดทองเห็นไหมครับ เนี่ยเนื้อของลักจีนนี่เห็นไหมครับ เนี่ย จะออกสีเปลือกมังคุดอย่างเงี้ยฮะ นี่นะครับ นี่ อันนี้เขาเรียกว่าลักจีน นะ แล้วก็ทอง เข้าไปฝังอยู่ในเนื้อของลัก ก็มีการหลุดล่อนออกเห็นไหมครับเนี่ย นี่ธรรมชาติความเก่า มันจะบ่งบอกอายุพระเองนะครับ โอเคนะครับ ชอบในสิ่งที่ผมทำให้ดู เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณสำหรับท่านที่กดติดตามนะครับ หวังว่าทุกท่านจะได้พระแท้กันนะครับ คนที่กดติดตามผมก็ได้พระแท้กันไปหลายคนนะครับ อย่างน้อยก็เป็นพันกว่าคนแล้วนะครับได้พระแท้ไปนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ